มีอายัดอัลกุรอานอายัดหนึ่งท่อนหนึ่งที่พวกเราชอบเอามาพูดและเอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันอายัดที่อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าฟะซับรุนญะมีลพวกเราชอบแปลอายัดนี้ว่าจงอดทนด้วยความอดทนที่สวยงามหรือความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆแล้วแปลอย่างนี้ไม่ถูกต้องตามกฎในภาษาอาหรับความอดทนเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นคำพูดที่ถูกแต่ไม่ใช่คำแปลที่ถูกสำหรับอายัดนี้ฟะซับรุนญะมีลเป็นคำพูดของนบียะกูบในสุเราะห์นี้มีสองที่ด้วยกันสองครั้งและไม่มีในสุเราะห์อื่นที่พูดคำนี้ฟัศบิรซับรันญะมีลาเป็นคำสั่งของ Allah ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในสุเราะห์นี้เป็นคำพูดของนบียะกูบฟะซับรุนญะมีลฉันจะอดทนด้วยความอดทนที่สวยงามความอดทนที่สวยงามก็คือความอดทนที่ไม่ร้องเรียนความทุกข์ของตัวเองให้กับมัคลูกแต่มอบหมายให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนี่คือความอดทนที่สวยงาม